Hollywood Game Night Thailand
กลับมาแล้วครับรอบสำคัญที่สุดนะครับของ Hollywood Game Night Thailand นี่คือรอบแจ็คพอตแล้ว หนึ่งแสนบาทจะได้หรือไม่อยู่ที่คุณสามคนเล่นกันเอาให้เต็มที่นะครับกติกาเราจะเอาใจช่วยอย่างเดียว
ค่ะ
ครับ
ชื่อมันจะขึ้นมาข้างหลัง คุณจะไม่เห็นสองคนนี้จะยืนอยู่ตรงนู้นเขาจะเห็นชื่อเขาจะพยายามใบ้ให้คุณพูดชื่อที่ขึ้นมาให้ได้นะครับถ้ามันขึ้นมาเป็นชื่อเล่นชื่อจริงและนามสกุลต้องพูดให้ครบ นะครับถ้าเกิดคุณตอบถูกหนึ่งชื่อได้ไป สองพัน บาททันทีคุณเป็นคนเดียวที่ข้ามได้เพราะฉะนั้นคุณต้องพูดว่าข้ามจะมีชื่อใหม่ขึ้นมา ในเก้าสิบวินาทีถ้าได้สิบชื่อเมื่อไหร่เนี่ยมันก็กลายเป็น หนึ่งแสน บาททันที
ต้องได้ต้องได้
ขอให้คุณโชคดีพร้อมนะพร้อมแล้วไปซุป'ตาร์เต็มสิบ
พร้อม
ไป
ครับ
โชคดีน้องตูน
นั่งได้เลยครับ ตามสบายครับ พร้อมเก้าสิบวินาทีนะครับขอให้โชคดี
มา
หนึ่งแสนบาทเอาไปเลยซุป'ตาร์เต็มสิบเริ่ม
โอ้ยแฟนพี่เอ๋อะ
เออ
แฟนพี่เอ๋
นักแสดงช่องคมแฝกช่อง
คมแฝก
ช่อง
ข้ามครับข้าม
ข้าม
ข้ามข้ามไปก่อน
เออเพื่อนสนิทเพื่อนสนิทสายลับจับบ้านเล็ก
โอ้
เอ่อเต๋อฉันทวิทย์
ไม่ใช่
เพื่อนสนิทเขาเลยเพื่อนสนิทเต๋อฉันทวิทย์เลย
หน้าฝรั่งฝรั่งหน่อย
มาริโอมอลเลอร์
ไปไป
วัน
ข้ามเลยครับข้าม
ไปไปไป
ข้ามไปข้ามไป
เออนักมวย
บัวขาวปอมุก
เอออะไร
บัวบัวขาว
บัวขาวอะไร
บัวขาวปอมุกครับ
ไม่ใช่อะไรอีกนามสกุลอื่น
กองกองอะไรกันกองทหารกองอะไรกัน กอง
บัวขาวปอ
ไม่ปอ
ไม่มีปอบัวขาวอะไรครับ
ไปไปไปข้ามไปข้ามไปข้ามไป
เอาผ่านผ่านผ่านข้าม
ข้ามเลยครับ
ข้ามไปข้ามไป
ข้าม
ข้าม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 
ข้ามครับ
ฟอเรสต์กัม
เอ่อ
ฝรั่งฟอเรสต์กัม
ทอมแฮงค์
เออไป
ทอมแฮงได้ได้ได้
อุ้ย
ข้าม
ข้ามครับ
ข้ามไป
อ่ะคู่จิ้นเก่า
เออ มิวมิว
มิวสุภสิทธิ์คู่จิ้น
กราฟคณาวุฒิครับ
เออ
ใช่
โอเคได้ไป
เฮ้ย
แรปเปอร์ผู้หญิงเด็กๆ
แรปเปอร์ผู้หญิงอ่ะ
มิลลี่ครับ
เก่งๆเอามา
เออ
โอเคได้ไป
เก่งมาก
ผู้กำกับนะชั้นครูเลยแบบผมยาว
อะไรตรงข้ามกับมาก
น้อย
อ่ะ
เออ
น้อย
อะไรอะอะไรน้อย
ทูลกะอะไรทูลกะ
ทูลกะ
น้อยทุกกระหม่อมไม่ใช่ไม่ใช่
มอม
มีคำว่าหม่อมมีคำว่าน้อยครับพูด
น้อยน้อยหม่อม
มีหม่อมกับน้อย
ว่า พูดว่าหม่อมน้อยครับ
มอม
หม่อมน้อย
โอเค
เออโอ้ย
โอ้ยไม่รู้รู้ป่ะ
เฮ้ยไปเถอะไปเถอะ
ข้ามข้าม
ข้ามครับ
อุ้ย
โอ้โห
โอ้ยไอ้นี่นะมันยิงเลยนะไอ้หนูนะเจแปนชอบเรียนแบบอะชื่อท่านอะไร
เออ เออ
อ๋อท่านประวิตรครับ
ไม่
ท่านอะไรนะ
อ่าเรียบร้อยครับเชิญเชิญเชิญมาไม่เป็นไรนะครับ
โอเค โอเค ก็ได้อยู่
มีมีคุณป๋อณัฐวุฒินะครับซันนี่สุวรรณเมธานนท์นะบัวขาวบัญชาเมฆทอมแฮงค์ได้ไปซินดี้สิรินยานะกัฟได้ไปมิลลี่ได้ไปหม่อมน้อยได้ไปนะครับผมแล้วก็จบนะครับได้ไปทั้งหมดสี่ท่าน แปดพัน บาท
เฮ้ยแก
โอเค ก็ยังดีได้คนเก่งมาแล้วนะครับต้องไปท่องชื่อคนแล้วตอนนี้นะฮะขอบคุณนะครับเพื่อนๆดาราที่มาปาร์ตี้กันในวันนี้ทุกท่านเลย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับคุณผู้ชมทางบ้านอย่าลืมนะครับสมัครเข้ามาอยากได้เงินแสนไปใช้ Line Official ของเราหรือว่าอีเมลก็ได้นะครับพบกันใหม่วันอาทิตย์หน้าครับ Hollywood Game Night Thailand สวัสดีครับ
ขอขอบคุณ Essence Soft Plus ผลิตภัณฑ์ซักผ้าผสมสารปรับผ้านุ่ม ยาสีฟัน Systema Ultra Care and Protect ฟลูออไรด์สูงสุด หนึ่งพันห้าร้อย พี พี เอ็ม
นี่คือภาพยนตร์เรื่องอะไรครับ
ใครวะ
นิ่งเลย
ฉันรู้ ฉันรู้
ไอ้กดแล้วมิ้นกดก่อนครับ
น้องพี่ที่รัก ใช่เปล่า
ใช่ครับใช่ โอเค นี่เริ่มครับ
ทอง เนื้อ เก้า
สองเนี่ยเก้าสองเนี่ยเก้า
ทองเนื้อเก้า สวรรค์เบี่ยง
สยายปีกสยายปีกสยายปีกไป